เขาเป็นคนขายหลวงพ่อรวยให้เรา
ครับ อืมอืม
เราก็เล่าอาการเขาบอกว่ามีถ้าเกิดว่าศาสตร์ทางการแพทย์ไม่หาย
อืม
วิทยาศาสตร์รักษาไม่ได้ต้องเจอกับไสยศาสตร์เราเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราพูดเขมรออกมาแล้วนึกออกปะ
อ่าแล้วคือเราเจอกับตัวก่อนหน้านี้เราเจอกับตัวมาแล้ว
ใช่เฮ้ย เฮ้ยคือมันแบบเฮ้ยมันใช่นะ
อืม
มันต้องลองนะเพราะว่ามันรักษาไม่ได้แล้วอะ
อ่าฮะ ครับ
ที่พึ่งสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าเป็นแล้วทีเนี้ยเจ๊คนนี้เขาก็เลยบอกว่าไปรดน้ำมนต์ไหมมีพระอาจารย์อยู่คนหนึ่งเขาเก่งมากเกี่ยวกับการทำให้เราหลุดพ้นเกี่ยวกับพวกของอะไรพวกนี้
แล้วแล้วแล้วเหม่งได้ได้บอกน้องทรายไหมแล้วน้องทรายได้รับรู้ไหมว่าเฮ้ยที่เจ๊กับพูดมาอย่างนี้น้องทรายก็เชื่อไหม
เชื่อ
อ๋อน้องทรายก็เชื่อเหรอ
เขาบอกว่าพาหนูไปเราก็ขับรถไปเลยที่จังหวัดอยุธยาวัดจอมเกตพระพี่เลี้ยงเราไปหาพระพี่เลี้ยงเลยหลายคนเป็นศิษย์พระพี่เลี้ยงศิษย์เขามีเป็นหมื่นเป็นแสน
อ๋อคือถ้าพูดไปนี่ใครที่ดูอยู่นี่
รู้ครับต้องมีคนรู้จักพระพี่เลี้ยงวัดจอมเกต
ต้องรู้แน่นอนพระพี่เลี้ยง อ่าฮะ